สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ อยู่ในช่อง KandNot TV เช่นเคย เราอยู่ในเกม Minecraft เช่นเคยอยู่ในซีรีส์ Action and Stuff เวอร์ชัน1.3.1 นั่นเอง ทีแรกนะก็นึกว่าเขาจะอัปเดตตัวเต็มมาเลยเวอร์ชัน1.4 ที่ไหนได้เขาอัปเดตเวอร์ชันอัปเดตเล็กน้อยมาก่อน โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็จะไป สำรวจบริเวณข้างนอกดีกว่า แล้วก็อาจจะตัดไม้ด้วยนะ ซึ่งก็จะตัดไม้แล้วแหละ ก็ดูว่าข้างนอกมีอะไรมั่ง แล้วก็กล้องส่องทางไกลอันนี้แล้วก็คราฟมาแล้วเอง บอกเลยว่ามองที่ไกลๆแบบชัดเจนมากๆ แต่ก่อนที่จะไป นอน save ก่อน ก่อนที่จะไปพรุ่งนี้ตอนเช้า เมื่อภาคที่แล้วผมลืมเผาเหล็กอะซึ่งก็เผาเหล็กค้างเอาไว้ก่อนละกัน โอเค นอน บรรยากาศดีนะผมว่า โอเค ตอนนี้ก็บรรยากาศดีมากๆเลย เหมาะสำหรับการสำรวจแล้วก็ไปตัดต้นไม้กัน แน่นอนว่าผมจะไปตัดต้นไม้ตรงนู้น ปรากฏว่าเห็นวัวด้วย ตัวหนึ่ง คือไม่เห็นชัดขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย มาตัดต้นไม้กันดีกว่า ผมก็จะตัดต้นไม้ไปเยอะๆนะ เพื่อเอาไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งในคลิปหน้านะ คลิปหน้าผมคิดว่าจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่ง ตอนนี้ยังไม่ได้คิดเลย แต่ก็ตัดต้นไม้ไปก่อนละกัน จะว่าไปเหล็กนี้เผาเสร็จยัง เข้าไปดูสักหน่อย โอเค เราจะไปตรงนู้นกันนะ ตรงที่มีต้นไม้ใหญ่ตรงนั้นนั่นเอง เราจะไปตัดต้นไม้กัน โอ้ยตกตก โอ้ยโอ้ยตก โอ้ดีนะ ที่ผมไม่ได้ตกเหวไปตาย นี่ถ้าตกเหวไปตายนี่ของหายหมดเลยนะ วันนี้ผมก็เปลี่ยนผ้าคลุมมาด้วยนะ ปกติผมจะใส่เป็นผ้าคลุม ลายเข้าถ้ำหรือลายอุโมงค์ถ้ำอ่ะ แต่รอบนี้ใส่เป็นประตูเนเธอร์มา และนั่นก็คือเป้าหมายของผมก็คือต้นไม้อยู่ตรงนั้นเพียบเลย จริงๆนะทุกคนในคลิปเนี้ย ผมตั้งใจว่าผมจะทำฟาร์มสัตว์นะ อย่างเช่นฟาร์มวัว ฟาร์มหมู ฟาร์มไก่อ่ะ ก็จะทำในคลิปนี้นะ แต่เมื่อภาคที่แล้วสำรวจถ้ำเหนื่อยมากก็เลย มาตัดต้นไม้ดีกว่า จะว่าไปมันจะดอกแอปเปิลไหม อันนี้ไงแอปเปิล ต้องการแอปเปิล โอเค น่าจะหมดแล้วล่ะ ไปที่ต้นนู้นดีกว่า ต้นไม้ฝั่งนู้นแล้วต้นไม้เต็มเลย ผมต้องการไม้เยอะๆ ตัดต้นไม้ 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 รู้สึกเก่งๆจัง เวลาพูดทำไมรู้สึกเก่งๆจัง ดูไม่เป็นตัวเองเลยอะ ถ้าปกตินะ ผมก็จะ พูดเป็นตัวเองมากกว่านี้นะ แต่ด้วยความที่มันแปลกๆ อย่างที่บอกไปในคลิปนี้จะมาตัดต้นไม้อย่างเดียว ที่จริงอ่ะก็บอกไปแล้วนะว่าจะสร้างพวกแบบฟาร์มเลี้ยงสัตว์ แต่ก็ไม่ได้สร้างนะ เอาไว้สร้างใน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็แบบตัดต้นไม้ชิวๆ เอาให้หมดต้นไม้แถวเนี้ย ไม่ให้เหลือ ตัดไปตัดมาก็เริ่มมืดแล้ว ผมว่าผมก็น่าจะได้ไม้พอแล้วนะ ที่จริงก็ไม่ต้องตัดเยอะขนาดนั้นก็ได้นะ แต่ไหนๆก็มาแล้วก็จะตัดให้คุ้มเลยแล้วกัน เพราะผมขี้เกียจจะวิ่งมาตัดไม้อีก เวลาจะสร้างอะไรสักอย่างหนึ่งไม้ไม่พอซะงั้น ว้ามืดซะแล้วอ่ะ โอ้ยซอมบี้ ซอมบี้มานี่แน่ เออกระโดดตี จะว่าไปเวลาจากการ monster เนี่ย ผมไม่ค่อยกระโดดตีเลยนะ ถ้าเวลากระโดดตีมันทำ damage แรงไง แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยกระโดดเท่าไหร่ skeleton เห็นนะ เอาธนูอ้อย อ๋อ creeper เอาธนูไปกิน นี่มีตัวหนึ่ง ซอมบี้ใส่ชุดก็โอ้ยตัวอะไรมา โอ้ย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 ยิงไม่โดน มาอีกมาอีกนี่แน่ ยิงเข้าไปยิงชุดอ้าว ตายก่อน มันจะมาอะไรเยอะกันนักกันหนาเนี่ย ผมว่าผมไม่ไหวกับตรงนี้แล้วนะ นี่ตัดต้นไม้จนขวานจะพังเอาขวานพังมาละ แล้วก็รีบไปดีกว่า เพราะตอนนี้คือ monster มันเริ่มมากันเยอะแล้ว เหมือนได้ยินเสียงโอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนฟาบี้ ดีนะที่เอาโล่มา แต่ถึงจะไม่เอาโล่มาก็มีชุดเกราะครบเซตอยู่แล้วนะ โอเคกลับบ้านดีกว่า กลับไปฝ่าความมืดเนี่ย คือผมชอบแอนิเมชันเวลาตอนวิ่งจังเลย โอ้โห อะไรนั่นอะ มาเต็มเลย พูดไปพูดมาแถวนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ แถวนี้มีภูเขาอ่ะน่าจะสามารถทำ สร้างบ้านได้อีกสักหลังหนึ่งนะ กลับมาแล้วบ้านแสนสุขเอ๊ะเมื่อกี้อะไรเขียวๆผมคิดว่าอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคคงไม่คิดไปเองเต็มหน้าเลยเมื่อกี้ ดีนะที่วิ่งทัน เข้าไปนอนบ้านดีกว่าง่วงละ นอนละ ไปเข้าไปนอน ปิดประตูด้วยอย่า monster เข้า เอาเมื่อกี้กดปิดแล้วไม่ใช่เหรอ จะว่าไปเหล็กที่เผาไปเสร็จยัง นี่เข้าไปตั้งนานแล้วเหล็กยังเผาไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ผมว่าผมก็ไปตั้งนานนะ ไปตัดต้นไม้มาเยอะมากๆเลย แต่เหล็กนี่คือเผาช้ามาก งั้นก็เผาต่อไปแล้วกันเหล็ก ปิดคลิปดีกว่า โอเค ปิดคลิปดีกว่า คือไม่มีอะไรแล้วมาแค่ตัดต้นไม้นั่นเอง โอเค ก็จบประมาณนี้นะทุกคน คลิปนี้ไม่มีอะไรมากนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย